ค่ะ วันนี้อยู่กับครูเจ แต่จริงๆแล้วครูเจเป็นใครเอ่ย
เป็นไอทีแม่บ้านค่ะแม่บ้านไอทีสอนไอทีทุกระบบนะคะสอนการตลาดออนไลน์ขายของออนไลน์อาชีพขายของออนไลน์เลยค่ะ
อืม รู้มาว่าเสียสตุ้งสตังไปหาความรู้มาหลักแสนนะ
โอ้ยหลายแสนเลยค่ะพี่อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพจริงๆอ่ะก็น่าจะหลายแสนแล้วนะคะหลังจากที่จบเยอรมันจากอังกฤษมาแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวเมื่อประมาณสักกี่สิบปีเนาะตอนนั้นเจ็ดสิบหกสิบแปดยี่สิบนะคะตอนนี้สี่สิบพอสี่สิบแล้วมีผัวเป็นตนเป็นตนแล้วนะคะก็อยากเรียนอาชีพนะครับก็เริ่มจากอาชีพเสริมสวยแล้วก็
หลายแสนเลย
อาชีพนวดแผนไทยอาชีพทำกับข้าว เพ้นลงเพ้นเล็บนี่ผ่านหมดแล้วค่ะพี่
อ้าวแล้วมันเลี้ยวมาที่ไอทีได้ยังไง
ก็ทุกอย่างมันลำบากมากเลยนะ <laughs> บอกตรงคือมันเหนื่อยแล้วก็ต้องใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จริงแล้วคือนอกจากสุขภาพเราด้วยสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแล้วอย่างหนึ่งบางทีคนเราไม่ได้
อืม
born for it จริงๆแล้วอาชีพทุกอาชีพเจคิดว่าเป็นอาชีพที่ดีมากเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกอาชีพตั้งแต่เสริมสวยตั้งแต่นวดแผนไทยหรือว่าต่างๆเนี่ยต้องใช้ความรู้ความความสามารถเฉพาะด้าน
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้นั่นเองนะคะอืม
อืม รวมถึงตัวเราด้วย
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้น ดังนั้นชีจึงกระโดดเข้าสู่แวดวงไอทีไปหาความรู้มาหลายสำนัก
อืม อ๋อใช่ค่ะ
หมดสตังค์ไปหลายแสน
อืม
แล้วแรกๆก็คือไม่ได้คิดว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไร เพราะอยากมีเว็บไซต์สักอันหนึ่งเอาไว้คุยกับเพื่อน
อ่าใช่ค่ะเอาไว้คุยกับเพื่อน
แต่สุดท้ายเพื่อนๆนี่แหละ บอกว่าเธอช่วยทำนู่นทำนี่ให้ฉันหน่อย จนวันหนึ่งก็เริ่มจากการสอนเพื่อนคนสองคน แล้วมันกลายมาเป็นโรงเรียนได้ยังไง
ก็ก็เริ่มเริ่มจากแค่สองสามคนตอนนี้ก็พันกว่าคนแล้วค่ะพันกว่าคนแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเออสถาบันสอนการตลาดออนไลน์อันดับต้นๆของเมืองไทยด้วยซ้ำนะคะอันนี้คือแอบแอบโม้นิดนึงแอบโม้นิดนึงค่ะอืม
อืม อืม หลายคนมองก็คือว่าโซเชียลมีเดียของฟรีมีในโลกจริงแฮะ
มีจริงค่ะพี่มีจริง
อ๋อมาร์คซักเคอร์เบิร์กบิลเกตขอบคุณ thank you you very much ที่อยู่พัฒนาอะไรหลายอย่างใช้เงินหลายหมื่นล้าน แล้วอยู่ไปให้เราใช้ฟรี
ไม่พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คเขามาเข้าฝันเจทุกวันเลยค่ะเขาบอกว่าคุณเจสอนหน่อยสอนหน่อยเออให้ให้ช่วยบอกคนไทยหน่อยว่า
ๆอืม
Facebook ใช้แบบนี้นะไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นั่นเองนะคะ
อืม
ระบบหลังบ้านของ Facebook มีเยอะแยะมากมายใช่ค่ะพี่บิวเกตด้วยเลยมาทุกคนเลยนั่นเองนะคะอืมมาด้วย
รวมถึงพี่บิวด้วย อ๋อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าอย่าไปกลัวมันเนาะบางทีคนเรานึกว่าเฮ้ยฉันแก่แล้วอ่ะ
พี่หงยังมาเรียนเลยนะ <laughs> แอบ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 มาเรียนแล้วนางก็ชอบมากด้วยนางชอบมาก
อ๋อ อ่าแอบมาแอบมาเรียนใช่ไหมแล้วก็เพราะฉะนั้นก็จะไปบอกว่า
ค่ะ
จริงๆวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีการที่จะออกมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราก็อาศัยเครื่องมือพวกนี้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่จะเอาเอ๊ะทุกอย่างฟรีแล้วมันไม่ใช้เทคนิคเนี่ยมันไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าของฟรีก็มีอยู่จริงนะคะเราต้องใช้มันให้เป็นนะคะอย่างเช่นเว็บไซต์จริงๆถ้าเกิดคุณเขียนเองได้อะเลิศเลยนะคะถ้าเกิดเขียนไม่ได้จ้างทำหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่บางทีก็เป็นแสนเลยทำเองเนี่ยรู้สึกต้นทุนเสียเฉพาะค่า host กับค่าโดเมนก็พันกว่าบาทเองนั่นเองนะคะหรือโฆษณา Facebook จริงๆแล้วทำไงก็ได้ให้คนเห็นโฆษณาของเราก็ก็จริงๆแล้วไม่ต้องซื้อโฆษณาก็ได้หรือซื้อก็ดีแต่ว่าทำคู่กันไปก็ได้ค่ะทำคู่กันไปก็ได้นั่นเองนะคะหรืออยากให้ลูกค้าค้นหาเราจาก
อืม
Google ก็ต้องต้องรู้วิธีการวางโฆษณาวางโฆษณายังไงไม่เสียตังค์ต้องใช้ระบบของอะไรบ้างเนี่ยเราต้องรู้นั่นเองนะคะ
อื ม
อืม
วันนี้ถ้าใครโอ้เดี๋ยวหน้าดิฉันมีไฟพาดอยู่คืออาจจะบอกว่าช่วยเธอลบริ้วรอยไงขอบคุณค่ะเพราะนั้นเดี๋ยวคงไม่ได้มีโอกาสเจอครูเจเนาะแล้วก็วันนี้น่ารักมากอยู่กับเราเรามาตั้งแต่บ่ายเราอยู่กันจนพระอาทิตย์ตกดินเลย
ค่ะเดี๋ยวมาบ่อยๆโอ้โอ้ใช่ค่ะ
อืมเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะสวัสดี
วันที่หกมาเรียน YouTube ด้วยนะคะนางน่ารักมากเลยโอเคขอบคุณมากค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ